สายมูต้องฟังครับฟังทางนี้นะครับวันนี้ฟ้าน้อยพาเที่ยวนะครับ สวัสดีครับวันนี้ฟ้าน้อยพาเที่ยวพามาขอพรท้าวเทพสุวรรณนะครับ ท้าวเทพสุวรรณที่วัดเกาะสุวรรณารามนะครับเห็นคนล่ำลือกันมากมายนะครับ บอกว่า ได้โชคได้ลาภกันไปเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ฟ้าน้อยก็เลยเข้ามาดูครับ เลยมาขอพรท้าวเทพสุวรรณนะครับ ท้าวเทพสุวรรณที่วัดเกาะสุวรรณารามมีสี่ตนนะครับตนที่หนึ่งสีขาวครับ มีสีขาว สีแดงสีเขียว สีทองนะครับขอพรท้าวเทพสุวรรณที่นี่ ขอโชคขอลาภแล้วก็อย่าลืมขอสุขภาพแข็งแรงขอหน้าที่การงานด้วยนะครับท่านก็ให้ได้เหมือนกันนะครับ ท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับ คนล่ำลือกันมากมายเลยครับไม่ใช่ขอแต่หวยนะครับขอสุขภาพแข็งแรงได้ครับหน้าที่การงานได้ครับ ฟ้าน้อยก็ได้มีโอกาสแวะมานะครับ ดูสถานที่ครับ ก็เลยไหนๆก็มาแล้วก็ขอหวย พูดง่ายๆก็คือขอเลขนั่นแหละไว้ให้ เอฟ ซี ฟ้าน้อยได้รับชมรับดูกันนะครับเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันดูครับหวยรัฐบาลนะครับ แต่ตัวเลขฟ้าน้อยใส่ไปกับคลิปสั้นนะครับ คลิปยาวจะไม่มีตัวเลขนะครับ เห็นคนล่ำลือกันมากมายนะครับ ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากครับ ก็เลยได้มาเก็บบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้ดูได้รับชมกันนะครับ วัดเกาะสุวรรณารามตั้งอยู่ที่เขตสายไหมนะครับกรุงเทพมหานครครับ สถานที่สวยงามครับสะอาดดีครับ อย่าลืมละครับติดตามฟ้าน้อยพาเที่ยวด้วยนะครับขอบคุณครับ